ZAAB TODAY
คุณผู้ชมครับสีสันโซเชียลนะครับมีคลิปน่ารักน่ารักมาฝากกัน
อืม
คลิปแรกนี้เป็นเรื่องราวของสาวน้อยคนหนึ่งชื่อว่าน้องเลอานะฮะ
คุ้น
น้องเลอาเนี่ยนะครับคุณพ่อเป็นชาวต่างชาติคุณแม่เป็นคนไทยนะครับทีนี้เนี่ยปรากฏว่ามีการไปถามน้องไง นะครับถามน้องอ่ะว่าคุณพ่อเป็นต่างชาติคุณแม่เป็นคนไทย งั้นน้องน่าจะเป็นอะไรลองชมครับ
เลอาแม่เลอาเป็น
คนไทย
พ่อเลอาเป็น
ฝรั่ง
แล้วเลอาเป็น
มะม่วงมะม่วง มะม่วง
เลอาแม่เลอาเป็น
จบฮะจบตรงนั้นเลย <laughs> พ่อเป็นอะไรลูกพ่อเป็นฝรั่ง
อืม
แม่เป็นอะไรคนไทยงั้นหนูเป็นอะไรลูกมะม่วง
น่ารัก
งั้นน้องออกมาก็ต้องเป็นพริกกับเกลือลูกเอ้ย <laughs> น่ารักจังเลยดูหน้าตาน้องสิเอ็นดูอะไรเดียงสามากนะครับคนดูคลิปนี้ไป
อ่า
7.5 ล้านวิวฮะแล้วก็ไปเม้นต์นะฮะหาน้องกันใหญ่เลยบอกว่าน้องน้องจ๋านี่เป็นความรู้ใหม่ของอาเลยนะลูกนะ
ค่ะ ค่ะ
บางคนก็บอกว่าฝรั่งบวกไทยเท่ากับมะม่วงโอเค งั้นน้องออกมาก็ต้องมีน้ำปลาหวานตามมาด้วย
ค่ะ
นะฮะคนเอ็นด
น้องเลอา
ู
คุณไหมล่ะ หน้าตาไม่เหมือนคุณแม่เนาะพอออกฝรั่ง
น่ารัก
คุณลูกของคุณไอซ์อภิสดานั่นเอง่
ใช
นะคะ
น่ารักน่ารักจังเลยน่ารักจังเลย
เนี่ยก็จะเห็นคลิปของน้องอยู่บ่อยๆน่ารักหลายๆคลิปเลย
เอาจริงๆนะผมว่าส่ วนหนึ่งน้องน่าจะได้ความอารมณ์ดีมาจากคุณแม่ เพราะคุณไอซ์เขาก็เป็นคนอารมณ์ดี
อืม ค่ะ
น่ารักน่ารัก
น่ารักจริงๆเลยอ่ะนะ พ่อเป็นฝรั่งแม่เป็นไทยลูกมาเป็นมะม่วง
เดี๋ยวถ้าเกิดคุณไอซ์เขาพามาที่เมืองไทยก็ไปขอเล่นด้วยหน่อย
<laughs> นะ
ผมก็ออกแนวอาศัยลูกเพื่อนเล่นเอา
เอ็นดู ทำของตัวเองบ้าง
โอ้ยไม่มีแล้ว
ไม่ทันแล้วหรอทันสิ
ไม่มีแล้วล่าสุดเพิ่งพาลูกป๋องกระพลไปเที่ยวมาเนี่ย อาศัยลูกเพื่อน
คุณยังได้นะได้จนถึง80 90 100คุณยังทำได้เลย
พอเถอะเกม
<laughs> ร้อย
เริ่มที่เราก่อนเราเริ่มจากหาคู่ให้ได้ก่อน
เอา เอาจุดนี้เราจะพักเรื่องนี้ไว้ก่อนเปลี่ยนเรื่องเลยนะคะเราจะไปดูความน่ารักของเด็กน้อยอีกหนึ่งคนพี่ก๊อฟลองออกเสียงรถบัสสิ
เอาเปลี่ยนเรื่องเลยเหรอ ครับ รถบัส
โอ้ได้อยู่
ทำไมอ่ะ
รถเรือชัดเจน
รถบัส
รถบัส yes
ทำไมอ่ะ
แต่น้องคนนี้เนี่ยอายุแค่ประมาณขวบกว่าๆเท่านั้นเอง
อ๋อก็อาจจะไม่ชัดนะ
คุณไปฟังรถบัสเขาออกเสียงยังไงไปฟังกันค่ะ
ดูด
รถอะไร
รถบัส รถ
รถอะไรนะลูก
รถบัส
ไหนอันนี้เหรออันนี้อะไรนะ
รถบัส
ไหนรถยังไงนะรถยังไงนะ
รถบัส
ยังไงนะอันนี้ยังไงนะ อะไรนะมันคืออะไรนะลูก
บัส
รถยังไงไหนรถยังไงนะลูก
รถบัส รถบัส รถ
ชิลไหมล่ะ
คือรถวิ่งเร็ว
<laughs> อ๋อ
ไงเหมือนแบบผ่านไป
เสียงรถ <laughs> ดูสิอยากจะขอจองตัวมาเป็นผู้ประกาศข่าวเลยนะออกเสียง
โอ้โห
เรือชัดมากเลย
ครับ
น้องเวหานะคะวัยเพียงแค่1 ขวบ 4 เดือนนะคุณ
น่ารัก
ทำไมลิ้นรัวได้ขนาดนี้นะคะรอเรือชัดเจนมากๆเลยนะคะยอดวิวยอดคนชมเนี่ย 7.6 ล้านวิวค่ะให้เกรด 4 ไปเลยนะคะสำหรับวิชาภาษาไทยค่ะเอ้ยหาน่ารักลูก
เก่งมากเก่งมาก
รถบัส
เอาแต่จริงๆก็ต้องชื่นชมคุณแม่กับคุณครูนะ
เออ
สอนน้องให้ออกแบบ ได้ขนาดนี้รอเรือ
เออ
คุณผู้ชมฮะ มีนักเรียนแลกเปลี่ยนครับมาที่เมืองไทย
ค่ะ
ทีนี้คุณพ่อคุณแม่ mom and dad เนี่ยนะเป็นห่วงไงเอ๊ะลูกสาวเราจะเข้ากับคนไทยได้ไหมนะ
เออ
มาอยู่จะลำบากไหมนะจะเข้าใจวัฒนธรรมประเพณีไหมนะจะมีเพื่อนหรือเปล่าวะ
กังวลนะดูกังวล
กังวลมากฮะปรากฏว่าภาพที่มาเห็นกลายเป็นแบบนี้ฮะเชิญชมครับ
รักเธอไม่ใจ น้องยังแฟนไหมเพราะว่ายังไม่ลองเลย รักเธอไม่ใจ
เป็นไงคุณผู้ชมแบบนี้พ่อแม่หายห่วงไหม
พ่อแม่ไม่เป็นห่วง
หายห่วงไปเลยไม่มีห่วงแล้วฮะเพราะว่าน้องม่วนจอยมากๆคลิปนี้ฮะคนดูไป 6.2 ล้านวิวแล้วคนไปแซว่อะไรรู้ไหมบอกว่าแบบนี้
นี
เขาไม่เรียกว่าแลกเปลี่ยนแล้วเขาเรียกว่ารับไปเต็มๆไม่แลกไม่เปลี่ยนนะฮะ
ค่ะ หมอรำหน้าห้าน
เอาเลยเอาความเป็นไทยมา
<laughs> เออ
ฉันพร้อมจะรับนะ
ค่ะ
บางคนก็บอกว่าโอ้โหแล้วก็มาทรงแบบนี้ ไม่กลับแล้วประเทศอะ อยู่นี่สนุกกว่าเยอะ
ตอนนี้
ดูสิ
พ่อแม่ไม่กังวลนะตอนนี้เพื่อนนะกังวล
มีคนมาเม้นอย่างนะ ไหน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 ผมบอกอะไรไหน ไหนอะชาวต่างชาติเจอแต่คนไทยเต้นอยู่บนนั้น
ดู เนียนจ้ะ เซิร์งหมอรำกันใหญ่เลย
เอ็นดูเอ็นดูอ่ะน่ารักมากๆ
นะเต้นหน้ารถแห่ เนาะทุกที่เลยในเมืองไทยเนี่ย
โอ้โห ได้สักคลิปไหม มาอีกสักข่าวหนึ่งครับ
อีกสคริปต์หนึ่งเป็นการสืบสวนสอบสวนของคุณแม่ค่ะของเล่นเนี่ยที่ซื้อให้เด็กๆเล่นเนี่ยมันพัง ก็มีผู้ต้องสงสัยอยู่3คนลองไปดูกันนะคะว่าทั้ง3คนเนี่ยมีปฏิกิริยายังไงกันบ้างค่ะ
ใครทำพัง ใครเป็นคนทำพัง
น่ารัก
แล้วหนูมีอยู่แค่ลูกเดียวหนูจะทำยังไงคะ แม่ตีหมาได้ไหม
เอาไว้ก่อน
ฮะ แม่ตีหมาได้ไหม อ๋อให้กัดอันนี้แทนวันหลังกัดอันนี้ใช่ไหมคะ อ๋อถ้านี้มันพังใช่ไหมคะ โอเค
โอ้ยเอ็นดูอ่ะน่ารักอ่ะเดี๋ยวไปกดติดตามแล้วเนี่ย
น่ารัก แต่ละคน ทุกคนดูเลิ่กลั่กเนาะดูเลิ่กลั่กเนาะมีโซบะ
แล้วขำตอนที่บอกชื่อโซบะแล้วหมาหันเฮ้ย เฮ้ยเพื่อน
<laughs> ฟังรู้เรื่องอะ
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเราเพื่อนกันไงเพื่อนอะไรอะไรคือโซบะเพื่อน
น้องพรีมเป็นพี่ใหญ่
หันควับอ่ะ
มีโซบะมีบูตะ
โอ้โห
คุณว่าใครดูเลิ่กลั่กดูมีพิรุธที่สุด
เนี่ยน้องนี่แหละ แม้อยู่ๆเข้าข้างแม่เลยอ่ะ ให้ความร่วมมือทุกอย่างเลยอ่ะ โซบะยังอยู่ที่ยังงงอยู่เลยอ่ะ
โซบะตลกอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกดติดตามแล้วเนี่ย
นะคะ น่ารักมากค่ะ
TikTok อะไรเนี่ยเมื่อกี้มองไม่ทัน
เดี๋ยวนะกี่วิวนะ 5.2 ล้านวิว
โอ้
เอ็นดู นะคะ
น่ารักน่ารักเอาเวลาหมดแล้ว
ค่ะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้บ่าย 2 โมงเหมือนเดิมเลยนะคะวันนี้พี่กอล์ฟเกมและทีมงาน
พรุ่งนี้วันหยุดฮะ
เอาพรุ่งนี้วันหยุดนี่เนาะ
<laughs> เจอกันวันศุกร์เลย
ก็ได้
นะครับก็ใช้วันหยุดกันให้มีความสุขที่สุดแล้วก็อย่าลืมว่าไปหาคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะฮะพรุ่งนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญเหมือนกัน
<laughs> ลาไปละ ค่ะ เนาะนะคะไปแล้วค่ะพร้อมทีมงานนะคะสวัสดีค่ะ
นะครับ สวัสดีครับ